เคยสงสัยกันไหมครับว่าสินค้าเกษตรที่เราเห็นเห็นกันอย่างทุกวันเนี่ยจะกลายเป็นสินค้าระดับแชมเปี้ยน ที่สร้างรายได้มหาศาลกับประเทศได้ยังไง เรื่องนี้ไม่ใช่โชคช่วยนะครับ แต่มันคือผลของสิ่งที่เรียกว่าพิมพ์เขียว ที่ถูกวางแผนมาอย่างดีเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า พิมพ์เขียวที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่
ลองดูข้าวหอมมะลิอินทรีย์ถุงนี้สิครับ ดูเผินๆก็เหมือนสินค้าเกษตรคุณภาพดีทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าบอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยล่ะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของแผนการที่ถูกวางเอาไว้อย่างเป็นระบบ หรือที่เรากำลังจะเรียกว่า พิมพ์เขียวทางเศรษฐกิจนั่นเอง มาดูกันดีกว่าครับว่า หน้าตาของพิมพ์เขียวที่ว่าเนี้ยมันเป็นยังไง
ใช่แล้วครับ ความสำเร็จที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันคือผลลัพธ์ของพิมพ์เขียวเศรษฐกิจที่ถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบ ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญมากๆ อยู่ 2 ส่วนด้วยกัน
แนวคิดแรกเลยนะครับ ที่เราต้องรู้จักก็คือคำว่า product champion หรือแปลง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์ดาวเด่น ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเป็นเหมือนตัวแทนทีมชาติของท้องถิ่นนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนจากจันทบุรี หรือกาแฟจากเชียงราย สินค้าเหล่านี้แหละครับ คือตัวที่มีศักยภาพพอที่จะผลักดันเศรษฐกิจของทั้งพื้นที่ได้เลย
พอเรามีดาวเด่นของทีมแล้ว สิ่งที่ต้องตามมาก็คือแผนการเล่นที่ดีถูกไหมครับ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ห่วงโซ่มูลค่า หรือ value chain ครับ มันคือแผนที่ที่บอกเราทุกอย่างเลย ว่าสินค้าของเราเดินทางจากไหนไปไหน ตั้งแต่การปลูกไปจนถึงมือผู้บริโภค เพื่อให้เรารู้ว่าควรจะเข้าไปช่วยเสริมตรงจุดไหน ถึงจะคุ้มค่าที่สุด และกระบวนการทั้งหมดนี้มันทำงานยังไง ง่ายๆเลยครับ มีอยู่ 4 สเต็ปด้วยกัน 1. คือวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่ก่อน 2. ก็คือเลือก Product Champion ออกมา 3. คือกางแผนที่ห่วงโซ่มูลค่าทั้งหมด และสุดท้ายที่สำคัญมาก ก็คือการเข้าไปอุดช่องโหว่เพื่อเสริมความแข็งแกร่งนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างจริงกัน
เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาเจาะลึกกรณีศึกษาที่คลาสสิกมาก ๆ อย่างข้าวหอมมะลิอินทรีย์กันดีกว่าครับ ว่าพิมพ์เขียวนี้ถูกนำไปปรับใช้จริงยังไง แล้วมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง นี่คือหน้าตาของห่วงโซ่มูลค่าข้าวครับ โอ้โห ดูสิครับว่ามันมีขั้นตอนเยอะขนาดไหน ตั้งแต่การวิจัยพันธุ์ข้าว การจัดการดินและน้ำ ไปจนถึงการตลาดและการขาย การที่เราเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้เนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้เรามองเห็นจุดอ่อนที่อาจจะซ่อนอยู่ได้
และพอเรากางแผนที่ทั้งหมดออกมาแบบนี้ มันจะนำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ คำถามที่ว่า ในบรรดาข้อต่อทั้งหมดในห่วงโซ่นี้ อันไหนกันแน่ที่อ่อนแอที่สุด เพราะการแก้ปัญหาให้ถูกจุดนี้เลยครับ คือหัวใจของความสำเร็จเลย และคำตอบที่เขาเจอนะครับ น่าสนใจมาก มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องการปลูกหรือการผลิตเลย แต่กลับเป็นเรื่องของการขาดมาตรฐาน และการสร้างแบรนด์ที่ทำให้ข้าวของเราไม่สามารถแข่งขันในตลาดพรีเมียมได้อย่างเต็มที่ เนี่ยแหละครับคือข้อต่อที่ฉุดรั้งศักยภาพทั้งหมดเอาไว้ และนี่คือส่วนที่ผมคิดว่าสุดยอดมากเลยครับ คือพอเจอปัญหาแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ปล่อยให้หน่วยงานไหนหน่วยงานหนึ่งแก้คนเดียว แต่กลับเกิดการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆ ครับ แทนที่จะต่างคนต่างทำ ทุกหน่วยงานกลับมาร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาช่องว่างนี้เพียงจุดเดียวเลย ผลลัพธ์ที่ได้น่ะหรอครับ ก็เหมือนกับโซ่ที่เคยมีข้อที่อ่อนแอ พอเราซ่อมมันเสร็จปุ๊บ ทั้งเส้นก็กลับมาแข็งแรงขึ้น ทำให้ Product Champion ของเราเฉิดฉายได้อย่างเต็มศักยภาพ แล้วก็นำไปสู่เศรษฐกิจท้องถิ่นที่แข็งแรงและยั่งยืนในที่สุด
ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ โมเดลพิมพ์เขียวนี้มันไม่ได้จบแค่ที่ข้าวนะครับ แต่มันเป็นโมเดลที่สามารถเอาไปปรับใช้กับสินค้าเกษตรอื่น ๆ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นยางพาราที่โจทย์สำคัญก็คือการเพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูป แทนที่จะส่งออกเป็นแค่วัตถุดิบอย่างเดียว
หรือจะเป็นปาล์มน้ำมัน ที่ความท้าทายคือการบริหารจัดการผลผลิตให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้
หรือแม้แต่กลุ่มปศุสัตว์ ที่หัวใจสำคัญก็คือการยกระดับมาตรฐานฟาร์ม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ไปจนถึงการประมงเลยครับ ทั้งหมดนี้ล้วนใช้หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย คือการหา Product Champion ให้เจอ แล้วก็สร้าง Value Chain ที่แข็งแกร่งขึ้นมา ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว อะไรคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวนี้กันล่ะครับ
หัวใจสำคัญจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ เป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่แค่การมีโครงการเยอะๆ แต่คือการเปลี่ยนวิธีคิดจากการทำงานแบบแยกส่วน ไปสู่การสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจ ที่ทุกภาคส่วนทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ
สไลด์นี้สรุปความแตกต่างได้ชัดเจนมากครับ จากวิธีคิดแบบเก่าที่เราเรียกว่าการทำงานแบบไซโล คือต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างมีเป้าหมายของตัวเอง ไปสู่วิธีคิดแบบใหม่ ที่ทำงานร่วมกัน มีเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนกว่ามาก
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็พิสูจน์ให้เราเห็นนะครับว่าความสำเร็จทางการเกษตรเนี่ยมันออกแบบได้ มันไม่ใช่เรื่องของโชคหรือความบังเอิญ และมันก็ชวนให้เรากลับมาคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะแล้วในท้องถิ่นของเราล่ะ มี Product Champion ตัวไหนที่ยังซ่อนตัวอยู่ แล้วก็รอวันที่จะถูกค้นพบอยู่หรือเปล่า